จะต้องดอกตุ่มๆ ประมาณนี้นะคะ ถ้าดอกตุ่มๆ นี่แซ่บค่ะ ถ้าดอกบานแม่บ้านบ่ค่อยชอบค่ะ ดอกตูมแซ่บ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เห็ดขอนสน ก็จัดแจงล้างต้ม เดี๋ยวจะตำนะคะ จะตำเห็ดนี่ค่ะ เห็ดขอนสนนี่ ตำแจ่วแซ่บๆ ต้มเห็ดแล้วก็มาเก็บผักสิคะ เก็บผัก หัวหอม ต้นหอม เอาไปตำหรือเอาไปลาบเห็ดประมาณเนี้ยเนาะค่ะ ก็มีผักเนี่ยค่ะ ผักต้นหอมเนี่ย เดี๋ยวก็จะเก็บเนาะค่ะ เก็บผักหอม ต้นหอมหน้าบ้านเป็นแปลงผักเล็กๆ น้อยๆ นั่นแหละค่ะ แล้วก็จะเก็บเอาลูกโดดเนี่ยค่ะ กำลังจะแห้งไปหมดแล้วนะคะ อากาศหนาวมา แม่บ้านบ่ได้เอาเข้าบ้านปีนี้ เก็บเอาลูกโดดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านขอเก็บผักเก็บพริกนี่ไปตำเห็ดขอนสนก่อนนะคะเนาะ นะคะ แปลงผัก ก็ใกล้จะโรยลายหมดแล้วล่ะค่ะ ใกล้จะโรยหมดแล้ว บรรยากาศวันนี้แจ่มเลย เก็บผัก เก็บผัก ลาบเห็ด อาหารเที่ยง ต้นเดียวที่แม่บ้านเอาเข้าบ้านนะ พริก ได้ผักมาแล้ว เห็ดก็สุกพอดีค่ะ เห็ดก็สุกพอดี ล้างผักสิคะ มา ล้าง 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 นะคะ ผักหั่นหยังเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ คล้ายๆ ส้มตำหรือลาบเห็ดประมาณเนี้ยเนาะค่ะ เมนูง่ายๆ กับเห็ดขอนสนค่ะ มาลงมือทำด้วยกันเลยค่ะ ใครมีหัวหอมแดงก็หั่นลงไปนะคะ แต่แม่บ้านมีอยู่ขี้คร้านหั่นค่ะ เอาแค่นี้พอค่ะ แซ่บคือกันค่ะ แค่นี้พอค่ะ นี่เห็ด เห็ดขอนสน ใส่ลงไปเลยค่ะ มาลงมือทำด้วยกันเลยค่ะ ข้าวคั่วลงไป ก็พริกป่นลงไป น้ำตาลค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าเขย่า เขย่า เขย่าก่อนนะคะ ลาบเห็ดหรือตำเห็ดนี่แหละค่ะ เมนูง่ายๆ แม่บ้านชอบกินประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ บางคนก็ชอบกินแกง แต่แม่บ้านชอบกินตำๆ ลาบๆ ประมาณเนี้ยค่ะ จะแซ่บดีมาก มักไผมักมัน แซ่บไผแซ่บมัน ส่วนแม่บ้านแซ่บแบบนี้ค่ะ มะนาวลงไป นี่ค่ะ เห็นไหม เติมลูกโดดลงไป โคเลโคเลให้เข้ากัน หอมมาก ถ้าไม่ขี้เกียจหั่นหอมแดงลงไปแฮ่งแซ่บคักค่ะ แต่แม่บ้านขี้เกียจนะคะเนาะ เติมผักลงไปอีกเนี่ย ประมาณเนี่ย ชิมค่ะ ไปนั่งกินกันเลย หน้าตาลาบเห็ดขอนสน กวาดลงจาน อร่อย นั่งกินกันเลยค่ะ มา มาค่ะ มา หวัดดีเนาะค่ะเนาะ มา มา กินด้วยกัน ตำหรือเห็ด ตำหรือลาบเห็ดขอนสนเนาะค่ะ กับข้าวกล้อง แซ่บมากค่ะ แม่บ้านชอบกินประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ชอบกินประมาณเนี้ยค่ะ ชอบกินลาบๆ ประมาณนี้ ถ้าหน้าหนาวถึงจะชอบกินแกงค่ะ โดนลูกโดด นะคะ โดนลูกโดด ลูกโดด ลูกโดด ปางขอตัวนั่งกินข้าวกับลาบเห็ดขอนสนนี่ให้อิ่มก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่บ้านขอนั่งกินให้หมดเนี่ย เดี๋ยวก็จะพาออกไปเดินเล่นชมวิวก็ว่ากันไป ก่อนน้องณลินจะเลิกเรียนมาเนาะค่ะ รอน้องณลินเลิกเรียนค่ะ ณลินไม่อยู่ แม่บ้านกินลาบเห็ดคนเดียว เพราะว่าณลินบ่กินเห็ดค่ะ พ่อบ้านก็บ่กิน กินแต่แม่บ้านคนเดียวค่ะ แต่ว่าแซ่บอีหลีค่ะ แซ่บอยู่คนเดียวค่ะ ลมแรงมากค่ะ กินอาหารเที่ยงลาบเห็ดเนาะค่ะ ว่าจะพาออกไปเดินเล่น ลงไปท้ายซอยนู่นค่ะ ลงไปท้ายซอยนู่น ลมแรงค่ะ เอาไว้วันหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะพาไปเดินใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะ ดูลมค่ะ พัดเก้าอี้จนตกค่ะ ลมแรงขนาดไหน เพิ่นกำลังสงบนิ่งลงหน่อยหนึ่ง พัดพวกเนี่ย จนมากองอยู่หม่องเดียวกัน ลมค่ะลม อ่ะ เข้าบ้าน เข้าบ้าน นั่งรอณลินเลิกเรียนมา เลยบ่ได้พาเพื่อนๆออกไปเดิน ลงไปท้ายซอยซ้ำเนาะ นั่นค่ะ ว่าจะพาลงเดินไปโน่นค่ะ ท้ายซอยนะคะ ท้ายซอยน่ะ บ่ได้ไปซ้ำ รอณลินเลิกเรียนมาอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ โทษเพื่อนหลายๆค่ะ ขอโทษ ขอโทษ ลมแรงแม่บ้านบ่อยากเดินค่ะ
I need to cut this. Okay, can you get something so I can put this in?
Sure.
Please get it.
Oh, so beautiful.
Get something I can put it in. I need some light.
โบฟอ หมากนัด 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 กินหมากนัด
In the afternoon.
What's that?
Are we going to the thing?
That's nighttime. I'm gonna go at 4 p.m. I have to go help set up the Fright Night, and then around 6 p.m. or something is the pasta dinner.
Here. It's the decorating thing for Fright Night?
Yes.
Okay. No, no, like.
What you kids? บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ณลินเลิกเรียนมาพอดีค่ะ วันนี้ลมแรงมากนอกบ้านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ อ๋อ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
Bye, bye, bye.
<laughs> เล่น ณลินเล่น ไปเลยเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ซุปเห็ด ตำเห็ด ลาบเห็ดแซ่บแซ่บค่ะ ไปแล้ว